เพิ่งถ่าย MV เสร็จไปแซ่บมากพระเอก MV 15 คน
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
ไม่จริง
อันนี้เรื่องจริงไหม
พี่ณเดชน์อ่ะโกหกผิดศีลนะคะพี่ณเดชน์ private jet เป็นขบวนบินเป็นคำว่า tempo เขาไม่เห็นจะทักมาเลยเรื่องแขกรับเชิญอ่ะ มันต่างประเทศด้วยไง ก็ไม่รู้สิ ถ้าไม่รีบล็อกคิวตอนนี้จะตอนไหนเนี่ย พร้อมพร้อมมาก พี่พร้อมมาตั้งแต่เกิดละ บิวกิ้นอยู่ไหน บิวกิ้นอยู่ไหนทำไมไม่มางานนี้
เขาเป็นถึง global star
เราเป็น global เขาเป็น universe เขาไม่อยู่แล้วบนโลกใบนี้เขาลอยแล้ว
เขาอยู่ตรงนู้นน่ะผมอยู่ตรงนี้อ่ะ
เขาเป็นมดงานเราเป็นมดนางพญา
ผมเนี่ยก็เป็นมดตัวเล็กๆที่หาข้าวกินไปวันๆ
เป็นช็อปข้างหน้า
โอ้โหกล่องแดงมันธรรมดาสำหรับเขาไปแล้วมั้งเขา
วันวาเลนไทน์ก็ยังว่างเสมอ
เอาเป็นว่าว่างแล้วกันฮะ
เขาว่างเหมือนกันเหรอ
ยังว่างอยู่นะครับ
เขาอยู่ไหนตอนนี้เขาอยู่ไหน ทำงานที่ไหน ขอหลักฐานหน่อย
ของมดตัวเล็กๆที่แบบอาจจะคีบแบบเศษอาหารอะไรเล็กขึ้นไปให้นางพญาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไหน ขอหน่อย เขาบล็อกไลน์พี่แล้วพี่ เขาไม่สนใจพี่ไง
น้อยใจไหมน้อยใจไหมน้อยใจไหม
เขาก็ acting ใหญ่แล้วเหรอ ปีนี้ใหญ่กว่าเดิม ปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อยแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแน่นอน ถ้าพี่จะมาในมาดแบบสุขุม เราก็จะหยิ่งขึ้น เรียกก็จะไม่หัน New Year New Me เพราะฉะนั้นแบบจะมาเป็นบิวกิ้นเหมือนกันไม่ได้
แล้วเราปล่อยเราก็ทัวร์ตาม
เป็นมังกรต้องมีหาง เป็นมังกรต้องมีหาง จะมาเป็นงานตรุษจีนเหมือนกันไม่ได้ ขอหันดูชื่องานก่อน
อ่ะดูที่งานก่อนเร็วเอาพี่อ่ะ
Power Your Luck Power Your Life ครับผม
โอเคอ่ะพี่ค่ะสำหรับงานในวันนี้ค่ะเมื่อกี้เดินทะลุขบวนมาไกลเลย
ครับ ไกลมากเกือบ 3 กิโลเมตร 300 เมตร
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
อะไรครับ
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
งานวันนี้ก็ยิ่งใหญ่มากเลยครับ ผมก็อยากได้เห็นว่ามีขบวนมังกรแบบว่าตระการตาเต็มไปหมดนะครับผม 4-5 ตัว ตัวที่เด่นที่สุดคือตัวสีชมพูตัวนี้เลย
วันนี้มันในธีมแบบสีทอง
เป็นแบบตัวแทนแห่งความ wealth ความแบบมั่งคั่ง เขาจะเป็น luck wealth health love ครับผม เพราะเราไม่มีความรักไง เขาเลยไม่ให้เราแบบ present เรื่องความรัก
ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างกับการได้มาร่วมงานกับพีพีกับทาง King Power
ดีใจครับผม ดีใจทุกครั้งที่ได้มาร่วมงานกับทาง King Power ครับ แล้วก็รู้สึกว่ากลับมาทุกครั้งเนี่ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของ King Power เสมอครับผม ก็ปังขึ้นปังขึ้นทุกปีครับ
กลับมาทุกครั้งคือเราก็แบบปังขึ้นทุกปีเหมือนกันนะ
เชิญชวน
สไตลิสต์เป็นคนออกแบบ เราไม่รู้เรื่อง
มันแหวกได้กว่านี้ไหม
อ๋อ ซิปล่วงซิปหลุดซิปหลุด ครับ
อ่ะฝากงานหน่อยครับพีพี
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับงานนะครับ Chinese New Year Power Your Luck Power Your Life นะครับผมของทาง King Power นะครับ 13 วันติดกันเลยนะครับผมก็มาที่นี่ได้เลยครับ ที่ King Power รางน้ำครับ
เป็นยังไงบ้างเห็นบอกเมื่อกี้บอกไม่มีความรัก
อะไรนะครับ
แต่บิวกิ้นเขาบอกว่าเขารอให้เราไปนัดเขาบอกว่าเขา
เออ
เคลียร์คิวเพื่อเราแต่เขาไม่บอกว่าไม่รู้ว่า
เออ
global จะว่างหรือเปล่า
บิวกิ้นอยู่ไหน บิวกิ้นอยู่ไหนทำไมไม่มางานนี้
เหงาไหมเหงาไหมเวลาเขาไม่มางานอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
เวลาเขาไม่มาด้วยเหงาไหม
เขา เหงานิดนึง
อ่า
ก็เหงานิดนึงครับผม แต่ว่ามีแบบพี่เจ พี่เหนิง พี่เวียนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้จักอยู่แล้วครับผม
แต่เขาบอกเขาไม่กล้าออกงานกับเราเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็น
ก็
global จะมีเวลาให้เขาหรือเปล่า
เราเป็น global เขาเป็น universe เขาไม่อยู่แล้วบนโลกใบนี้เขาลอยแล้ว
แต่ล่าสุดเขารู้ตัวเองว่าเธอเป็นมดงานนะเราเป็นมดนางพญานะ
เขาเป็นมดงานเราเป็นมดนางพญา
เออ
เราเป็นพญาผึ้ง เพราะวันนี้เป็นสีเหลือง
เออเขาบอกเขาทำงานหนักเพื่อหาของขวัญให้เราอะไรเงี้ย
ไปเรื่อยวะ ไหน
อ่า
ขอหน่อย ที่นี้ที่ King Power มีของขวัญให้เลือกซื้อเยอะแยะ
เล็งชิ้นไหนถูกใจชิ้นไหนเวลา
อะไรนะครับ
เล็งชิ้นไหนถูกใจชิ้นไหน
เป็นช็อปข้างหน้า
เออ วาเลนไทน์นี้
เครื่องประดับใดๆ
นิ้วยังว่างนิ้วยังว่างใช่ไหม
มันยังขาดอะไรอยู่
คันเฉยๆเมื่อกี้แบบมันระคายผิวแบบ หาที่ไหนเป็นพิเศษเหรอครับ
สีไหนสีไหนสีแดงสีเขียวสีดำ
สีฟ้า
วาเลนไทน์นี้
ครับ
ของขวัญค่ะ
วาเลนไทน์นี้ของขวัญเหรอครับ ของขวัญวันวาเลนไทน์นี้ เป็นความรักที่พีมีให้แฟนๆ ยังไม่มีครับ <laughs> ยังไม่มีเลยยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
ใช่เออ
วันวาเลนไทน์ก็ยังว่างเสมอ
แสดงว่าตรงคิวของเขาเลยเขาก็ว่าง
อ่า กับครั้งนี้ว่า
เขาว่างเหมือนกันเหรอ
ใช่
นัดกันหรือยัง
เขาอยู่ไหนตอนนี้เขาอยู่ไหน
เขาเป็นมดงานอยู่เขาบอกเขาต้องทำงานหาเช้ากินข้าม
ทำงานหาเช้า
ทำงานที่ไหน ขอหลักฐานหน่อย
เออ เออ
เขาพูดว่าเขาไม่สามารถสู้ PP Entertainment ได้
นั่นได้เออ
เขางานเยอะกว่าพี่ครับ
เขาบอกว่าเราเป็นระดับ global อะ
เยอะยังไงเยอะยังไงเราสัมผัสมาแล้วว่าเยอะยังไง
เออ
เยอะจริงๆ เขาเป็นแบบระดับแบบ universe
เออ
เพราะฉะนั้นแบบจะเป็นบิวกิ้นเหมือนกันไม่ได้
แสดงว่าพอล่าสุดคือบัตรเขาก็โซเอาไปแล้ว
บัตรโซเอาแล้วครับผมก็ดีใจกับเขาด้วยครับสำหรับเป็นน่าจะเป็นทัวร์ต่างประเทศสำหรับคอนเสิร์ต Tempo เขาครั้งแรกด้วยครับผมก็ดีใจกับเขาด้วยครับ
ในฐานะแขกรับเชิญเราจะไปไหม
อ่า
ไม่เห็นจะแบบเขาไม่เห็นจะทักมาเลยเรื่องแขกรับเชิญอ่ะ พี่ไม่รู้เรื่องไง
ใกล้วันต้องทักใกล้วันหรือเปล่ายังไง
อะไรนะ ต้องแค่มันแบบมันต่างประเทศด้วยไง ก็ไม่รู้สิถ้าไม่รีบล็อกคิวตอนนี้จะตอนไหนเนี่ย
แล้วเราส่งพาสปอร์ตให้เขายังอ่ะเขาต้องจองตั๋ว
เขาต้องตั๋วละ
อ่า
private jet เป็นขบวนบินเป็นคำว่า Tempo
จริงๆเราดีใจแค่ไหนเพราะว่าเขาโซเอาเพียงแค่1นา
เออหกหมื่นหก
6,000 ที่นั่ง
ดีใจครับ
หมื่นหกหมื่นหกหมื่นหกหมื่น
เท่าไหร่นะ
60,000 ที่นั่ง
ที่ย่างหนึ่งนาทีหมดแล้ว
ดีใจครับดีใจกับเขาด้วยครับผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาตั้งใจมามันก็แบบส่งผลให้เขาแบบว่า
อ่า
ประสบความสำเร็จแหละครับแล้วก็ดีใจที่แบบเหมือนทุกๆครั้งแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยากมาเจอเขาอยู่แล้วก็ เราในฐานะที่แบบเราก็อยู่มันมาตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ภูมิใจในตัวเขามากๆครับ
เขามีทักมาหาไหมว่าเอ้ยมันโซเอาแล้วนะ2 นาทีเลย
เขาบล็อกไลน์ไปแล้วพี่
ทำไมเขาบล็อกเราอ่ะ
ลงลาเออทำไม
แต่จริงเขาไม่บล็อกไง
อ๋อเขายังคุยดีกัน
ทำไมเขาบล็อกไลน์
เออ
ได้
เราอ่ะ
เออทำไมเขาบล็อกไลน์เราอะ
เขาไม่สนใจพี่ไง
น้อยใจไหมน้อยใจไหมน้อยใจไหม
พี่ว่านาตาลาปีนี้ต้องเข้าชิงคู่แล้วนะเพราะว่าเขาก็
เออ
acting เหมือนกันนะ
เขาก็ acting ใหญ่แล้วเหรอ
เออ เออ
ปีนี้ใหญ่กว่าเดิม
เออ
มันปีใหม่แล้วหลายปีใหม่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบว่า New Year ตรุษจีนแล้วเจอกันสงกรานต์
อ่าเขา
ข้ามวาเลนไทน์เลยเหรอ
บล็อกไลน์น้อยใจยังไงเวลาน้อยใจเวลาเขาบล็อกไลน์เราน้อยใจยังไง
<laughs> เขาไม่ได้บล็อกหรอกครับ พูดเล่นก็แบบว่าก็คุยกันอย่างเงี้ยครับผม
เออทีนี้ค่าตัวเราเพิ่มไหมเราเป็นระดับ global star แล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแน่นอน
อ่า
เราก็จะหยิ่งขึ้น
อ่า
หัดเรียกก็จะไม่หัด
อ่า
แล้วถ้าเขาเชิญเราไปเป็นแขกรับเชิญเราจะต้องคิดค่าตัวเป็นยังไง
เออ
เป็น US ดอลลาร์
อ่า
ส่งแล้วจริงเลยคนไทยพูดไปเรื่อย
อะไร New Year New Me
เราบอกว่าปีนี้เราเป็นคนใหม่
ไม่ได้เช็คมาก็ได้ก็ยังพอว่างอยู่เนาะ
หรือว่าตกปากรับคำไปแล้ว
ยังไม่รู้เรื่องเลยครับยังแบบว่ายังไม่ได้ตบปากรับคำอะไรกับเขาเลย
ถ้าใน part ของเราด้วยความที่เราโตมาเขาเราอยากไปเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จตรงนี้กับเขาไหม
ก็ได้นะครับผมก็ดีใจจริงๆแบบว่า จะชวนไม่ชวนก็ได้จริงๆเราก็ยินดีกับเขาอยู่แล้วครับผมทุกๆความสำเร็จของเขาครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเวทีที่ไทยต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ติดตามรอดูอยู่ตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาตลอดครับ ก็มีครับอ๋อมันไม่มีใครเล่นด้วยวันนี้ มีครับก็เดี๋ยวมีก็จะทยอยปล่อยๆออกมาเนี่ยแหละครับ
แล้วอย่างเรื่องผลงานคู่นอกจากแฟนมีตมันมีไหมงานแสดงที่เราปีที่แล้วมีแน่
ก็มีครับ ใกล้ยังครับ
ใกล้เปิดยังพี่
ใกล้ยัง
แกล้งพูดมา
ใกล้เปิดมา
คุยอยู
เอาคุยกัน
่คุยอยู่ครับผมก็ใกล้มากๆแล้วครับ
เออ
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่รู้พี่ไม่รู้เรื่องไง
เออ
เพราะว่าวันนี้แบบโอ๊ย มังกร
<laughs> ช้อปปิ้งอะไร
แสดงว่าผลงานการแสดงคู่ปีนี้ดูแน่นอน เอาแค่พยักหน้า
ให้รอติดตามให้รอติดตามเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับ
แสดงว่าเรามีความพร้อม
<laughs> พร้อมครับ
อ้าวทำไมอยู่ดีไม่เป็นคนไทยพูดไปเรื่อยแล้วว่า
พร้อม พร้อมพร้อมมาก ที่พร้อมมาตั้งแต่เกิดละ อะไรนะครับ งานเร็วๆนี้ที่สามารถบอกได้ก็จะมีเพลงปล่อยครับผมก็ประมาณช่วงต้นสัปดาห์ครับผมต้นเดือนมีนาครับก็จะปล่อยเป็นซิงเกิลใหม่เพิ่งถ่าย MV เสร็จไปแซ่บมาก แซ่บมาก
พระเอก MV พระเอก MV คนนี้คือใคร
เพลง MV 15 คน
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
ไม่จริง
อันนี้เรื่องจริงไหม
เออ
พี่ณเดชน์อ่ะโกหกอ่ะ
อ่า
แบบอ่ะพี่ขอโทษนะครับ
<laughs>
โกหกผิดศีลนะคะพี่ณเดชน์
อ่า
ติด เดี๋ยวก็ไม่บอกไม่ได้ก็เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ ครับผมเก็บไว้เป็นความลับก่อน
อืม
ก็เป็นเพลงที่ใหม่ที่สุดแล้วกันหมายความว่าเราไม่เคยทำอะไรแนวนี้ด้วยครับผมเป็นครั้งแรกที่ได้มาทำแบบเพลงประมาณนี้ครับ
อ่า จะปล่อยเพลงใกล้ๆกันเวลาใกล้ๆกันเลยนะทั้งสองคน
ใช่ครับใช่ครับก็แต่ว่าของบิวกิ้นน่าจะปล่อยก่อนครับผมแล้วก็เป็นของพี่ตามมา ก็ต้องให้เขาปล่อยก่อนไงพี่เขาต้องปล่อยเพลงไปเขาจะไปทัวร์คอนเสิร์ต
อ่า อ๋อ แล้วเราปล่อยเราก็ทัวร์ตาม
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็รอดูแบบว่าเรื่องของคิวด้วยเรื่องสถานที่ด้วยอะไรต่างๆด้วย
โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ